สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็มีกับข้าวกับปลานะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้ผมมีแกงหน่อไม้นะครับ ผมแล้วก็มีหนูนาย่างหอมๆตัวใหญ่ๆกรอบๆเหลืองๆนะคุณผู้ชมกินกับน้ำปลานี่สุดยอดแล้วข้าวเหนียวนะครับ
กรอบๆเลยวันนี้
วันนี้นี่นี่แกงหน่อไม้สุดยอดแล้ว
ของเด็ดเลย
ครับผมเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยหน่อไม้ออกเราก็ยังไม่เคยได้เอาหน่อไม้มากินเลยนะครับผม วันนี้เราก็จัดแกงหน่อไม้เลยมีคุณผู้ชมขอมาด้วยเนาะ
ชอบ
อันนี้เอาไว้ข้างล่างดีกว่าเพราะว่ามันจะได้พี่พี่จะได้ตักง่ายๆหน่อย
ของโปรดผมเลยตัวเนี้ย
จริงเหรอ
ชอบกว่าเห็ดอีก
เหรอ
ใช่
นึกว่าของโปรดเป็นน้องคนนั้น
ไม่มีหรอกน้องไหน
<laughs> แหมถ้าเป็นตักอึกอักอึกอึกอักอึกอักพูดไม่ออกเลยเนาะ
ไม่มี เอาซดน้ำแกงก่อนเลยโอ้ยพี่เกม โอ้สวย
อืมเอาไว้ตรงนี้แหละข้างบนนี่แหละเนาะ
อืมอร่อย
อ่า ไปจังไหน ใช่ไหม
อร่อยอยู่ อืม
เค็มไหม
น้ำเกี๊ยว
ผมชอบนะฟักทองนั่นแหละ อืม
อืม
นัว มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันตอนนี้ก็ลมมานะครับผมมืดฝนมืดมาอีกแล้วต้องรีบกินนะเนี่ย แกงใส่บวบ อืม หนูนน อืมวันนี้มีหนูคุณผู้ชมครับ
อืม
ผมอยากกินหนู ก็เลยย่างหนู
อืม อืมกี่ตัวเนี่ย
นะซื้อมาสามตัว
อืม
ย่างสามตัว
ชิมหนังกรอบกันเลยอย่างแรก อืม ครบเลย
อืม อืมลมเย็นมาก็เย็นหน่อย
แต่ผลมานี่ไม่เอานะ
เมื่อกี้เราอบร้อนอบอ้าวมาก
อืมหนูอร่อยมาก
หอม นี่น้ำปลานี่จิ้มน้ำปลาคุณคุณ
อืม อืม
ว้าวขาตุ้ยคุณผู้ชมครับขาตุ้ยหนู
ขอโทษนะ โอ้ยคล่องคอ <laughs> อืมไม่เกิน รู้สึกว่ามันมืดขึ้นเรื่อยๆนะ
นั่นเลยฝนมืดมา คุณผู้ชมรีบกินครับผม เดี๋ยวเราจะต้อง ลุกเร็วนะครับเนี่ย
อื
ถ้ามันตกมาแบบนั้นมันก็ไม่เป็นไรหรอก
มันถ้ามันตกไม่แรงนะแบบ
ใช่
ปล่อย
ตัวนี้ยังใหญ่ ตัด
ๆอืม
โอ้ หนังกรอบคุณผู้ชมนี่ ปาด ชิม
มันหมูสามชั้นเลย
เดี๋ยวมันย้อยจริงๆนะ
อืม อืม
หอมมาก ใครที่แบบไม่เคยกินหนูนี่ต้องลองคุณผู้ชม อร่อย <laughs> แต่ต้องเข้าใจว่าบางคนกลัวก็ไม่กล้าใช่
ไม่กล้า ผมว่าอันนี้ ไม่น่ากลัวนะ
มา
น่ารัก
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการนอกใจ
อืม
ไม่ใช่ต้องกลัวหนูครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่พี่เกมทำเองไม่เห็นกลัวเลย
เกี่ยวไหมฮะ
<laughs> บ้า
อะไรนะ
ไม่มีหรอก
อะไรนะ
เกี่ยวเกี่ยว
เงียบปาก
<laughs> อืม
หยุดหยุดจะพูดจะพูด
<laughs> นี่นี่นี่
อืม
ภาษาไทยเขาเรียกกระเจี๊ยบ อันเนี้ย
กระเจี๊ยบอันนี้เป็นที่ต้มต้มไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายแบบ
เหรอ
เขาเรียกได้หลายชื่อแต่คนไทยอันนี้เขาเรียกกระเจี๊ยบ
อืม
อืม
แล้วชนบทอย่างเราอ่ะ
อ่า จักมาอย่างลืม
<laughs> มาไอ้อย่างก็ มา
ไม่ค่อยได้กินนะผมอะไอ้ลูกอันเนี้ย ลืมชื่อ
มาอะไรไม่รู้อ่ะ ลืม มันจะยางๆ
เมื่อก่อนกินแต่หนูเลยอะแกงหน่อไม้ไม่กินเลย
เพราะนนท์ชอบแกงหน่อไม้อ่ะ
เออเอามาให้ผมกิน
อืม
โอเค
พี่ชอบหนู
นี่เลย จะแสดงให้ดูว่าชอบเป็นยังไง นี่นี่นี่คำนี้เลย แหม
ทำยังไงตดก็ยังไงหน้ามันโหดโหดโหด
อืม อืม
ของชอบไปเลยกะ อุตส่าห์
อืม
<laughs> เวลาซื้อมา
โอ้อร่อยมาก
ว้าว
อืม
ให้ดีต้องแกงใส่เห็ดปวก
อืมอืม
แกงใส่เห็ดปวกแล้วก็อะไรบ้างนะของป่าเนาะ
มันจะหอมเห็ดด้วยถ้าใส่เห็ดนะ
แต่พี่ชอบเห็ดนางฟ้า เพราะสวย
เห็ดหอมลำสุดละ
อะไร พูดถึงเห็ด นางฟ้า
เห็ดหอมลำกว่า
อ๋อโอเค
อืม
มัน
เอารส ของชอบ แง่หนังหัวหนู
เออ กินหัวนั่นได้ฉลาด กินเยอะหัว ไม่สาบเลยหนูนี่ หอม
อร่อย
หนูนู่นน่ะส่งตรงมาจากแฟดไอ
สวัสดีแดง
เขาเขาช่วยกันจับอยู่อ่ะ
อ่ะ
อืมแล้วก็ช่วยระบาย ทีละสามตัวสามสามตัว
ระเบิดถ่อไหมนึงนี่ จะระเบิดถ่อไหมนึงออกมาเป็นรอยปะ
อ้วนอย่างมันเลยคุณผู้ชม เนี่ยอ้วนอย่างมันเลยหนู
กินดีอยู่ดี
โนนายชอบ ถ้านอนมาอยู่กรุงเทพนี่หนูคงจะหมดอะคุณผู้ชม
เกลี้ยงไม่เหลือหรอก
อืม หนูปากแดงนะ
มันไม่สนใจกินหมดอะ ล้ำกระป๋อละ
เอาไงตัวใหม่ดิ
กินให้หมดเสียได้มันอ่ะ กว่าจะดักกว่าจะขุดได้แต่ละตัวยากมากเลยนะหนูเนี่ย เนาะ
อันนี้เขาไม่ได้ดักหรอก เขาจับแล้วก็ระบายออกมา
เลี้ยง ยังไม่จบนะ <laughs> พี่เกม แบบดินแดง
พูดเล่น ขำๆคุณผู้ชม
อ่า
หนูเลี้ยงหนูเขาเลี้ยงอาหาร เหมือนกับเราทอดมาเลยคุณผู้ชมดูดิ แต่นี่มันหนูล้วนเลยนะ
มันมันอมน้ำมันเนาะแต่มันเป็นมันตัวหนู
มัน มันก็เหมือนคนอ้วนอ่ะที่มีมัน
หน้าอ่างป่างนี่บ่ ถ้าไข่กันนะ เออมองอย่างนั้นทำไมอ่ะ
พูดเสียดสีอ่ะคุณผู้ชม
อืม โอ้ยเหี่ยวจังเลยเนี่ยมันเนี่ย
มาแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
เนาะ จับมาเหนียวไว้แหละเลย
นนท์ชอบว่าผมอ้วนแล้วก็พูดเสียดสีให้ผม ว่าหน้าบวม
ก็พี่เกมพี่เกมชอบมาบ่นให้ผมฟังอะหน้ามาอ้วนเจ๋วะ
ก็หน้าบวมแล้วก็มาพูดเสียดสีให้ผมอีกอะคุณผู้ชม
ใครจะไปโอ๊ตริได้หรอ
ต้องให้กำลังใจเนาะ ต้องให้กำลังใจในการลดน้ำหนัก ไม่ใช่
ให้ไปแล้วแต่ไม่ทำ
ไม่ใช่บอก อ้วน
คนเราก็อุตส่าห์แนะนำไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเขาไม่ทำเองอ่ะเป็นปีแล้วอ่ะ <laughs> บาด มันมาเป็นแหบเลย อืม
หนังกรอบ
อืม หนังกรอบ
อืม พอแล้ว
กินเนื้อมัน
พี่กินหมดเหรอ
กินเนื้อมัน
เก็บไว้ให้พี่กินตอนกลางคืนก็ได้นะ
เอามาสามกับมดสามอ่ะ
ไว้พี่กินข้าวดึกมื้อ
พอถ้าผมเหลือไว้พี่เกมก็จะกินหลุดอีกครับคุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
กะอ้วนแหมมา
ป้าคุณผู้ชม พูดมาเข้าหู
อืม อืม
คลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผีบ้าและผมในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ นะครับบ๊ายบาย